สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู้ขู่สู่คนสู่หมองสู่บอล สบายดีตอนสวยๆพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณ อ่าสิบโมงกว่าๆเลยพี่น้องเนาะ โอ้ห้องโบโบเลย มื้อเช้านี่ไปเลี้ยงงัวสวยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็มาเลี้ยงงัว เลี้ยงกับว่าท่านอิ่มคักสำดอกพี่น้องเอ้ย ป้านุ้ยโทรมาบอกด่วนๆว่าซั่นมีเวียกด่วน งัวสิได้ลูกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย งัวเพิ่นกำลังสิได้ลูกว่าซั่นงัวเพิ่นเจ็บท้อง มื้อเช้านี่ไป อ่าย่อเหล้าซอยเพิ่น ของพี่ของเอื้อยเฮือนไก่นี่แหละเนาะแต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าบ่มีตากล้อง <laughs> เนาะเฮาซอยเพิ่นย่อเหล้าก็เลยบ่ได้ถ่าย ก็เลยได้มาเลี้ยงงัวสวยนี่เฮาก็มาได้ประมาณชั่วโมงนึงนี่แหละ จูงกินเฮาก็จูงสองแม่ จูงกินแถวนาเจ้าของมื้อนี้ ลุงหนุ่ยโทรมา ด่วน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 เพิ่นว่า งัวเพิ่นกำลังสิออกขามันออกก่อนแล้วเพิ่นว่าสอง สองขาว่าซั่นเอ้าสิทันบ่ได้พี่น้องรุ่นน้ำกัน ด่วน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 ตอนนี้ยังอยู่ตรงหน้าอยู่ <laughs> ไปพี่น้องไป จวดพี่น้องจวด ยันบ่ทัน โอ้ทางเปื้อน ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนเนี่ย ฝนตกก็บ่ค่อยแห้งมาได้ดอกทางเลยเปื้อน อ้าวหมวกเฮีย <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยฟ้าวตัวเองกับหมวกเฮีย ฟ้าวตัวเองกับเฮียพี่น้องเอ้ย หมวกกับเฮียเพราะหมวก เก็บหมวกก่อน กำลังสิไปเลี้ยงมาจักแม่นออกวิทย์แล้วบ่เนี่ย ฮะ ว่าจังได้ ฮะ ออกแล้ว นานว่าอยู่บ่ทันซ้ำพี่น้องเอ๋ย สีหยังนะ
ทำให้ว่ามันต้องมาเกิด
โอ้มันก็เกิดแล้วมันดำ
สบายดีพี่น้อง
ออกแล้วโอ้คือตัวใหญ่แท้นี่
แล้วทำ
อ่าที่โตพี่น้องเอ้ย
ตัวนั้นดีป่ะ
ฮะ
มันสิคือกันกับตัวนั้นดีป่ะฉีดที่สามเนี่ยค่ะ
บ่คือดอกเฮ้ย สีกะคันถือยามันดีมันก็บ่เป็นหยัง บ่ทันจ้อยพี่น้องเอ้ย ปุ๊ดออกเมื่อกี้นี่ว่าซั่น อ้าวซุ่มนาภาษีออกไปเลย ไปแม่ไปไล่มาเอาแม่ ไขประตูหมู่เพิ่นมาจากออกพี่น้องเอ๋ย ยังเข้าคือปีนตัวนั้นนะ
โอ้ยเอ้ยจับอันนั้นได้ห้ำดังเพิ่นน่ะอันมันสั่นดังกูรู้อยู่แล้ว เอ้ยเลยจับเลยอันเพิ่นเฮเลย จับเอาออกจากอัน ผู้ดังเพิ่นนั่น พากันเอาใส่บ่ทัน
ออกวิทย์แล้วพี่น้องเอ๋ยคือบอกแกเอาตีนมันเลย แกเป็นบ่
เก็บบ่เป็น เก็บบ่เป็นครับ
โอ้ย เออใหญ่เนาะลูกมันหมกเด้
แต่ว่าคำทึกไม่มีวะ
จังว่า
เบิ่ง เบิ่งได้ไหนเบิ่งได้ไหนเอาเบิ่งก่อนเด้อ มึงดูมึงห่วงอยู่ลูกมึงน่ะ
เบิ่งทางหน้ามันพี่ พี่ทางมันงายท้องมาพี่ เดี๋ยวมันก็พลิกไปดอก
นี่
นี่พลิกไปทางนั้นทางนี้อยู่ เทิก ตัวเทิก
อืม
อ๋อเดี๋ยวบักเทิกอย่างดี
เออเธอจริงแล้ว ว่าชีอันกัน
น้องน้องอีแลนกับบักเทิกบ่
เออคือว่า
อืม
อันว่าสิขึ้นไปคนรักหัวซอยล้านวะ
ตัวนี้กระเทิกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเขาพูดลักหัวบ่
เออเขาคุณรักหัว
อืม เผาน้องมันเท่านั้นตัวพี่น้องเอ้ยเอาน้ำมาให้มันกินไหมเอ้ย ตักจากหูนี่มาให้มันกินมันน้องมันจะออกไว้แล้วก็เอาใบอ้อยนี่ โอ้มันตัวผู้คนใหญ่ใหญ่เลย เดี๋ยวแกะเอาตีนมันก่อนพี่น้องเนาะ มันจังอัน แลนไว้เพิ่นว่า อย่าแต่แม่มันหายแล้วเดี๋ยวเราแกะมันก่อนลองมันก่อน ขาตั้งกล้องก็บ่ได้ถือ แล่นขึ้นมาฮอดเฮือนแล้วก็จับรถมาเลย ปานนั้นยังบ่ทันพี่น้องเอ้ย อ่านั่งเผาน้องงัวพี่น้องตอนนี้เนาะ ออกมาบ่ทันพี่น้องเอ้ยตะกี้เฮาว่าสิเฮ็ด ไอ้คลิปออกตั้งคลิปหนึงว่านะคลิปเผาน้องงัวคลิปหนึง บ่ทันซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะมาบ่ทัน
ออกก่อน
งัวออกก่อนป้านุ่ยยิ้มเป้ยยิ้มเป้ยพี่น้องเอ้ยได้งัวเถิกเพิ่นว่า
<laughs> นึกว่าเธอพี่น้อง
เพิ่นก็ดีใจเนาะย่านพี่น้องเนาะย่านมันเป็นคือตัวก่อนนะ
นอนจะนอนผันพี่น้องนอนผันนอนผันว่าอืมมันห่องหาลูกมันลูกมันมันแบบมันเป็นคือแตะก่อนนี่ค่ะลูกมัน
ฮะ อ่า
ผันนะความผัน
มันหลอดออกมาแบบก่อนนะ
แม่น ก็คือเนาะนอนพันแล้วก็คืดน้ำมันอีกวันโอ้ยกินยากินอย่างน้ำมัน
อืม
แล้วก็
มันจะแบบสมบูรณ์จบดีเนาะ
นั่นก็ เออ
คิดหลายพี่น้องเอ้ยคิดคิดยามันเป็นคือตัวก่อนเพราะว่างัวแม่นี่กะซักยาวนะเอ้ยมันจะกินนะ
งัว นั่นเด้อนั่นเด้อบังบังบัง
พองัวแม่นี่ไอ้แม่ก้อนน่ะก็เป็นคือกันนี่เนาะ ซักยาคือกันตอนนั้นมันเป็นอันโรคเป็นตุ่มมันเด้ เป็นตุ่มแล้วเพิ่นซักยาจักเข็มเอ้ยแม่นี่นะ แม่นี่สามเข็ม แม่ก้อนตัวมันแท่งอันนี้ซะมันคอดมันอันนั้นนะ แม่ก้อนน่ะก็สามคอดเขาอีก คอดเขาจำจำรถ ปุ่ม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 เขาก็
สอง
คิดนำงัวหลายจนฝันปะนุ้ยก็ได้ โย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 กอดเขาโลด กอดขึ้นจำจำโลด คันสิตัดบ่ได้พี่น้องยันอัน ยันน้องเพิ่นบ่ออก ก็เลยแหน่ตกลงมาอีกเลย <laughs> บ่อยากอยู่ติเนาะ
มันมือ
แต่ว่าป้านุ้ยน่ะบ่ได้กินเด้พี่น้องเอ้ย
มันนึกกินได้อยู่พี่น้องพอกิน
นางขี้ไล่นางว่ะแต่ว่านางบ่กินเด้อค่ะ <laughs> น้องงัวบ่กินเด้ บ่กินแต่ได้มาป้านุ้ยนะพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นยังน้อยก็บ่กิน
บริเวณเขาแล้วได้พอกินอะไรพี่น้อง
อืมบ่ได้แม่นว่าบ่กินมื้อนี้มื้อวานเด้แต่แต่น้อยๆมาเลยบ่อยากแล้ววะ เออมันสั่นๆนั่นนี่ อยู่ไกลบ่ได้พี่น้องเนาะต้องมาอยู่ใกล้
มันไม่ลูกคนกา
ๆสมบูรณ์แข็งแรงมึงดูในแลนอะไรนี่เฮาแกะเอาตีนกันอยู่ได้ได้บ่เบิดซ้ำพี่น้องเอ้ยแลน ลูกแลนแล้ว แข็งแรงแข็งแรงตัวนี้
งัวโบราณเลยคิดนำ
อืม
ให้ลูกกินนี่
เออ
อ้าวยาได้อย่าเฮ็ดยา
อ่า บ่อยากให้ลูกกินนม ช่างวะ
ที่ว่านั่น
พ่อค้าเขาขี่รถไก่คู่มือเด้อ
เออ เอาแล้ว เฮ็ดไปแล้วบ่
อืม
ไม่ใช่เป็นคืออีเฒ่าหรือว่าค่ะ
ถามห่วงลูกบ่
เออ ก็แล้วตอนนั้นแล้ว
อืม ป้านุ่ยเอาอ้อยมาให้พี่น้องเอาเอาไปให้ใกล้ๆด้วยเป็นใบมันมันจะกินอยู่บ่ เออยื่นให้เธอละใบฮะนะยื่นให้มันกิน ฮะกินได้ฮะ
ก็ได้เนาะ
คันเฮายื่นให้นะกินเฮาป้อนนะท่านจ๊ะ
มักให้
อืม
ใจบ่
มักให้ป้อนนะฮะ โอ้ยเหิงอีหลีพี่น้องเอ้ย ไปกินตำมาม่าอยู่เฮือนน้องแอนจี้ก็จนมา
มายังคือเก่า
ยังคือเก่า ย่างหอบเดินเลยย่างนั่นก็ได้ คือยาวๆออกกว่าเก่าเลยเนาะ หน่อยพี่น้องจักหน่อย เขาปะนุ่ยนะพ่วมออกทางนี้เบิ่งเบิ่งเขากันพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนํ เบิ่งแต่งัวหลายพี่น้อง ยันพี่น้องอันน่ะ โอ้คือมีแต่หญ้าเนาะ กำลังออกพี่น้องเนี่ย เขาหอมโห้ยเฮาย่านเขาอันเดียวกันเด้กันเฮานั่น อันก็ออกคือกันนี่แหละ เพิ่นใส่เขาแนวเดียวเบิดทงเลยปีนี้พี่น้องเอ้ย ปะนุ่ยก็ได้
บ่งามกับปานนู้นนะพี่น้อง
แต่หญ้าเนาะ
หญ้าลาย
หญ้าลายพี่น้องหญ้าลาย ไหลออกแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นนอนนั่นออกเบิดแล้วไหมไว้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 ย่า หยุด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 
เรียนว่าทัน
อย่าอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ อ่าทิโท เป็นจังไดเป็นจังไดเกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ย โอ้ย สีจับยึงเนาะเอ้ย เกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ยมากอยู่บ่
เออมาอยู่
ปาดพี่น้องเอ้ย ถือว่ามากแล้วนี่ โอ้ยใครอยู่เฮาเห็นมันนอนเฮาเล็ก พาออกมาทางนี้
เออ
ตะกี้นั่งอยู่ซาเล้งปะนุ่ยอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่น พุ่นเฮาเห็นแม่งัวนอน
ว่าทัน
เดี๋ยวสิให้ปะนุ่ยตัดให้แม่เพิ่นกินนมอัน ลูกมันจังมุกเขาเจ้าว่าเอ้ย ตัดให้แม่มันกินน้ำแน่จักหน่อย เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาว่า ตัดมาเบิ่งดูหามันสิกินอยู่บ่ เอาเอาเอามีดนะตัดเอา เฮานั่งอยู่ซาเล้งพี่น้องเอ้ยเห็นแม่เพิ่นนอนเห็นแม่งัวนอนลงเฮ้ยว่าบ่เฮิงแล้วคะแนนนี่ เฮากับพาวถือคุมา ถือคุมาเพิ่นออกอีหลี เอามันนอนมันก็ไหลเรื่อยๆออกเลยแหล้วเนาะ แต่ว่าตอนนั้นเพิ่นยืนยืนแล้วก็เลยบ่ออก นอนปุ๊บไหลออกเลยบัดนี้
ส่วนได้ก็ได้มันบอกกันได้มันได้กินนะ
เออเออเออ ส่วนใดก็ได้ให้แม่มันกินจักหน่อยนะเอ้ยจักคืบจักใดนี่นะ ลองลองเบิ่ง เอฟ ซี เพิ่นก็แนะนำมาเนาะเห็นเพิ่นเห็นเฮาถ่ายคลิปหลายๆเทื่อเลยล่ะเนาะเพิ่นก็ว่าที่ว่าอันเฮาบ่ได้เอาให้อันงัวนะ เนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็แนะนำเข้ามาแต่ว่าคลิปก่อนๆพุ่นแหล้วเนาะ ให้แม่งัวกินน้ำแน่เพิ่นว่า จังเลี้ยงลูกได้ดีมันจังมีนมให้ลูกกินบ่เรื่องใดนี่แหละประมาณนี้แหละเพิ่นแนะนำเข้ามาก็ได้ ลูกมันจังมุกเพิ่นว่า โอ้เพิ่นว่ายังตัดอยู่ โอ้แข็งแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยเกิดมาบ่ทันได้พอ สามสี่ชั่วโมง ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆพี่น้องเอ้ย อ่ะป้านุ่ยเอาให้กินลองเบิ่งดูกินบ่ วิยะ
มีไว้บ่
บ่ได้ย่างเลยเอ้ย เออ
มีบ่เนาะ
เอาจึงลูกจึงมุกเพิ่นวะเนาะ
เออ
อยากหนาเวอร์ได้เลยนี่ หัวน้อยนี่
แล้วเพิ่นคือทำทำตัวนะบ่
เออสีสีขาวๆอันนี้หน่อยหนึ่ง ลาเลยพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุคนสุมงสุบอนที่ติดีตามพบกันไว้คลิปหน้าพี่น้องสบายดีสบายดี
สบายด